ไปปาลินมาแล้วจ้า กดติดตามให้ปาลินหน่อยนะจ้า
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ปารินจะไปเที่ยวที่รังนกแลนด์ครับ มาครับทุกคนปารินกับเดมเปอร์จะพาไปขึ้นมอไซค์แล้วพอดีที่นี่มีมอไซค์น่ารักสองคันพอดีเลยไม่ต้องแย่งกัน ขึ้นมอไซค์ไปแล้วแล้วเราก็จะไปขึ้นเรือดำน้ำ โอ้โหทุกคนเรือดำน้ำลำใหญ่มากเลยนี่ไงเรือดำน้ำมาจอดอยู่บริเวณนี้นี่ไง เข้าไปดูสิในเรือดำน้ำมีอะไรบ้างเอ่ย ไปทุกคนจะพาขึ้นไปดูวิวข้างบนกัน เราจะขับเรือดำน้ำไปไหนนะปลิน ฮึบฮึบฮึบพลทหารหญิงขึ้นไปดูข้าศึกหน่อยสิข้างบนเป็นยังไง โอ้ เอายิงเลย
ไปเราไปตามล่าคิงคองปะลิน เร็วๆเราไปจุนไปตามล่าคิงคอง ปะลินระวังนะระวังคิงคองนะ ไปดูซิเป็นคิงคองจริงๆหรือเปล่า โอ้ นั่นไงทุกคนคิงคอง โอ้เรามาตามล่าคิงคองเรามาเจอคิงคองแล้วปะลินไปจับดูซิมันเป็นคิงคอง มันกองตัวจริงหรือเปล่า
กล้าจับ
หนูกล้าจับเหรอ
นี้เป็นคิงคองที่ทำจากยางรถยนต์ โอ้โหดูรังนกอะไรทำไมมันใหญ่จังเลย หลังจากนั้นเราก็จะขึ้นไปสำรวจรังนกยักษ์กันข้างบนมีอะไรบ้างนะทุกคนขึ้นไปพร้อมๆกันเลยครับ รังนกนี้เขาทำด้วยฟางนะครับ ปาลินกับแดปเปอร์ก็จะขึ้นไปสำรวจดูข้างบนว่ามันมีอะไรอยู่จะมีนกอะไรอยู่นะทุกคน ไปขึ้นไปดูกัน ขึ้นไปข้างบนมันก็จะเสียวๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันบันไดเล็กมากเลย โยกเยกโยกเยกนิดๆหน่อยๆ ปาลินกับแดมเปอร์ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วครับทุกคน มาครับไปดูวิวข้างนอกกัน วิวข้างนอกจะเป็นยังไงนะทุกคน และนี่ก็จะเป็นวิวข้างบนของรังนกนะครับ ทุกคนก็จะมองเห็นคิงคองด้วย มาครับทุกคนเดินทางกันต่อครับ โอ้โห นั่นมันตัวอะไรนะปลิน spider ตัวใหญ่มากเลยน่ากลัวมากเลยนะ อย่าไปเข้าใกล้มันนะเด็กๆ เดี๋ยวมันจับไปใส่ใยแมงมุมมันนะ ไปแล้วปลินวิ่งไปแล้วทุกคน ระวังนะปลิน เดี๋ยวมันตื่นขึ้นมามันจับปลินไปใส่ใยเลยนะ แดมเปอร์ก็ไปด้วยเหรอเนี่ย โอ้ระวังตัวด้วยนะทุกคน ช่วยด้วยช่วยด้วยทุกคน เด็กๆโดนจับโดยแมงมุมไปแล้ว ช่วยปลินกับแดมเปอร์ด้วย จะออกมาได้ไหมเนี่ย
ช่วยด้วย ช่วยปลินด้วย
ช่วยแดมเปอร์ด้วยช่วยด้วย
โอ้ยปลินออกจากใยได้ไหมเออแมงมุมจับปลินกับแดมไปใส่ ไปใส่รังมันเลยเหรอ
โอ้ในที่สุดก็หลุดออกมาจากใยแมงมุมแล้ว
เอาเหรอ
โอ้ในที่สุดก็หลุดออกจากใยแมงมุมแล้ว เร็วๆรีบวิ่งรีบวิ่ง เดี๋ยวแมงมุมมันมาจับอีกนะ
คิงไหนคิงคอง โอ้โหคิงคองตัวเมื่อกี้เหรอไปจับคิงคองดูซิมันตัวจริงหรือตัวปลอม
ไปจับ
เร็วเร็ว เออไปจับดูหน่อยไปจับดูหน่อย
เดินลงไปจับกันเลยคนไป
โอ้ย
เอารีบวิ่งรีบวิ่งเดี๋ยวคิงคองมันมาวิ่งจับเอารีบวิ่งรีบวิ่งปลินแดมเปอร์วิ่งหนีคิงคองกันแล้ว โอ้ยขอพักเหนื่อยก่อนนะทุกคน เหนื่อยมากเลยวิ่งหนีคิงคองกับแมงมุมเนี่ย
มีนกเกาะหัวฟลามิงโก้
ปาลิน เดมเปอร์ได้ยินเสียงอะไรไหมน่ะ โอ้เสียงนกฟลามิงโก้นี่เอง ฟลามิงโก้สี่ตัวพ่อแม่ลูก ไปถ่ายรูปกันเด็กๆ เด็กๆถ่ายรูปเอาวิวสวยๆมาฝากทุกคน เดินทางกันต่อครับทุกคน ได้ยินเสียงอะไรไหมปลินดัมเปอร์ อุ้ยเสียงเหมือน สิงโตเลย สิงโตตัวนี้เป็นตัวผู้หรือตัวเมียทุกคน
โอ้สิงโตตัวผู้แน่นอนเลยตัวเนี้ย เหรอมันมีขี้เหรอแต่พ่อว่าสิงโตตัวนี้เป็นตัวผู้นะเด็กๆเห็นไหม อะไรเหรอ มันจะกัดเหรอไปรีบวิ่งรีบวิ่งแล้วแล้วสิงโตจะกัดแล้ว
โอ้ทุกคนเราเจอไข่ นี่มันคือไข่ไดโนเสาร์หรือไข่อะไรกันนะทุกคน มัน ไข่ใบใหญ่มากเลย ไหนปลินเข้าไปสำรวจดูซิมันเป็นไข่อะไรกันนะ
ไปค่ะไปดู อุ้ยอันนี้มันไข่นกฟลามิงโก้สามตัวนั้นแน่นอนเลย ไปไป นี่ปลิน ไข่นกฟลามิงโก้สามตัวนั้นแน่นอนเลยอะ ระวัง เราไม่จับไข่มันเนาะเดี๋ยวมันมากัดเรา
เดี๋ยวมันวิ่งวิ่งมากับเราเดี๋ยวเราก็ได้วิ่งหนี
ใช่เดี๋ยวมันวิ่งมากัดเราเดี๋ยวเราก็ได้วิ่งหนี จุ๊บโอ้โห
ในระหว่างทางก็เจอวิวอันสวยงาม เห็นไหม นั่นไงนกฟลามิงโก้สามตัว
นกสามตัวนี้มันใช่ มันไปไข่ไว้ตรงที่ปรินดูไหมลูก ใช่ไหม นกสามตัวนี้มันออกไข่เหรอ นกกระสาคอยาว หรือนกฟลามิงโก้
เดินทางมาตั้งไกลแล้ว สงสัยอยากเข้าห้องน้ำแล้วทุกคน โอ้โห นั่นมีห้องน้ำชมวิวหนึ่งร้อยแปดสิบองศาด้วย ไปไปไปปลดทุกข์กันก่อน <laughs>
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling. Flies In the buttermilk shoe fly shoe. Flies in the buttermilk shoe fly shoe.
เราจะไปดูไดโนเสาร์แล้ว เราจะไปตามล่าไดโนเสาร์ตัวต่อไป
My darling.
ไดโนเสาร์หรือตัวอะไรเนี่ย
ไดโนเสาร์มีมงกุฎ
อ๋อไดโนเสาร์มีมงกุฎเหรอ
ว้าว
พญาเฮีย
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh.
ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ ปาลินน้อยให้อาหารปลาก่อนนะทุกคน ปาลินน้อยกับเดมเปอร์ให้อาหารปลาก่อนนะครับทุกคน กดติดตามช่องปาลินปาลิงน้อยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ